สรุปผลการแข่งขันศึก RWS วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนินครับรายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับแฟนบอยครับ ผลการแข่งขันในแต่ละคู่ครับจะเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวเราไป เริ่มกันที่คู่แรกเลยครับแฟนมวยครับ เป็นการพบกันระหว่างจือหวาหลีหลัวครับนักชกจากจีนฝั่งซ้ายมือครับ เจอกับปานเผด็จนักชกไทยจากเชียงใหม่ครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ครับ ไปดูรูปเกมครับนักชกจีนนี่เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหาปานเผด็จครับก็รอดักรอจังหวะสองครับ ความขยันมีให้ทางด้านของนักชกจีนครับ แต่ว่าจังหวะฝีมือครับความแม่นยำความนิ่งครับแต่นั้นนักชกไทยปานเผด็จนี่จะทำได้ดีกว่าครับบางแข้งขวาไปแล้วหมัดขวาอีกทีพยายามที่สี่ย่างย่องครับไอ้เท่าจีนครับ แต่ว่าครับ จังหวะเข้าทำจังหวะที่ออกอาวุธเนี่ยกลายเป็น ไม่ค่อยจะเข้าเป้าสักเท่าไหร่ครับ ขณะที่ปานเผด็จนักชกไทยนี่มีจังหวะเหวี่ยงหมัดขับด้วยครับเนี่ยกะสีเฮ็ดท่ายากครับ แหมพอเลาะพอเล็มไปเรื่อยแล้วครับ เรียกได้ว่าจังหวะของนักชกไทยครับแข้งขวาอีกทีครับอืมโอ้ครับยัดเข้าขวาครับ ไอ้บ่เป็นครับนักชกจีนถือคีบข้อครับอืมพยายามจะสู้ในครับสับต่ออีกทีครับปานเผด็จเอาเรื่องครับ ยัดเข้าซ้ายยัดเข้าขวาครับ ยอกไปเรื่อยๆนี่โอ้โดนศอกอีกทีครับ จือว่าลีหลัวครับแม่โดนไปหลายทีแต่แกก็ยังเดินนะครับ <laughs> กลายเป็นเดินแล้วเดินไปเดินมาโดนจระเข้งางขาใส่ไปดอกหนึ่งครับดีว่าไม่โดนเต็มครับ มาทุกสารทิศทุกรูปแบบจริงๆทางด้านของปานเผด็จครับ ตีเข่าขวาครับประเด็นงานจัดเข่าซ้ายครับ จัดเข่านี่ ยองเข้าไปน้องเสียบเข่าขวาโอ้โหครับ เรียกได้ว่าโดนไปหลายช็อตก็ ดูจะ โดนถีบกระจับจังหวะนี้กรรมการบอกบ่เป็นหยังตีต่อครับ <laughs> แหม อาจจะเบรกเกมกรรมการรู้ทันครับจะถ่วงเวลาไม่ได้ครับสุดท้ายก็ยกไปแล้วครับ ต้องตัดสินกันที่คะแนนแล้วก็คะแนนนี้เอกฉันท์สามเสียงครับเป็นนักชกไทยครับ ปานเผด็จนักชกไทยจากเชียงใหม่เอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์สามเสียงครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับ รุสลานากิเยฟกับนักชกจากอาเซอร์ไบจานครับเรียกว่าเป็นชิงกิสเวอร์ชัน RWS เลยก็ว่าได้ครับ เจอกับกงจัดบอเปาอินจากอ่างทองครับพิกัดหนึ่งร้อยหกสิบสองปอนด์ นี่ ถึงแม้จะตัวเล็กกว่าครับแต่ยังเก๋าเอาอยู่ครับตอนนั้นกงจักรครับ นี่ฮะรุสลามอ่ารุสลามนี่แกเป็นประเภทมวยหมัดแต่วันนี้มาเจอมวยเก่าครับไปบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ฮักบิดไปนั่นเป็นว่ามันพ่วงมาไล่ครับจับไปที่ ตื้อตื้อพลิกเหลี่ยมครับนี่ กรรมการเตือนเล็กน้อยครับจังหวะพัวพันตามน้ำครับ วันนี้นี่พลังหมัดไม่ใช่ใช้เลยครับทางด้านของรุสลานครับ อีกกลายเป็นคาน เต่าเลยฮะล้มไปครับไอ้แกก็พยายามจะเดินมาครับ วันนี้ไม่ค่อยต่อยหมัดครับแกลืมหมัดหรือเปล่าครับปกติตัวเองเป็นเป็นมวยหมัดนะตั้งแต่ต่อยในมวยรอบทัวร์นาเมนต์แล้วครับ แต่มาต่อยวันนี้นี่โดนเหลี่ยมโดนจังหวะแทงเข่า ดึงมาเสียบแต่ละทีนี่เล่นเอาลืมกำปั้นตัวเองไปเลยครับทางด้านของรุสลานครับ โอ้ดูครับโดดมากึ่งจึงกังจังถึงก็เตะก้นกี่ทางอีกโอ้ยหมอเข้างามเลยโดนศอกซ้ายครับ วันนี้ออกอาวุธขาดขาดเกินเกินเก้เก้กังกังครับโดนกำปั้นโอ้นี่ศอกมาทีเดียวนี่เลือดมาเลยหรือเปล่าครับทางด้านของรุสลานนี่หน้าแหกเลยโอ้ศอกคมจริงๆครับ ดูครับ เลือดอาบหน้าครับ กลายเป็นนกฮูกครับดูสิครับ นี่ฮะ โอ้ดูครับทางด้านของ กงจักรวันนี้นี่มาเก๋าเหลือเกินครับ ขยับเดินเข้ามาก็ดูว่าเนี่ยฮะก็ไม่ชัดเจนครับจังหวะจะอะไรแค่ฟาดห่างก็ไม่โดนครับ ครบยกเรียบร้อยครับไม่มีนับไม่มีน็อกตัดสินที่คะแนนก็ขาดร้อยครับเอกฉันท์สามเสียงครับเป็นทางด้านของกงจักรปอเปาอินจากอ่างทองครับ เอาชนะคะแนนรุสลามนากีเอฟอ่ารุสลานนากีเอฟไปนะครับ มาต่อที่คู่ที่สามของรายการครับแฟนมวยครับ เพชรวิชัยนักชกจากไทยครับนครศรีธรรมราชครับ เจอกับ ซัมเบอร์นิเมตนะครับนักชกจากฮังการีครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับ ลูกเกมค่อนข้างขาดลอยครับแฟนมวยครับจังหวะที่โดนเตะตัดล่างครับ แรกๆนี่ก็พอจะได้ลุ้นจากจังหวะที่เตะหวดกวดล่างนี่แหละครับ พอต่อยไปต่อยมาครับทางด้านของเพชรวิชัยเนี่ยอาศัย ความยาวความใหญ่ครับ จับขาแล้วก็มีจังหวะที่ นี่ฮะจับวงในมาแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าเสียบเข่าขวาครับ ขยับมาวางแข้งขวาอีกทีครับเนี่ยเสียหลักเดินเตะตัดล่างสามทีแล้วครับ ดูว่าคู่ชกวันนี้นี่ อาวุธก็ไม่ได้หลากหลายอะไรครับเน้นมาตั้งรับครับ นี่ฮะเพชรวิชัยขย่มตี เสียบเข่าแต่ละทีนี่ก็ โตโกงคงน่วงครับพี่น้องครับวางแข้งขวาอีกทีวางเข้าไปดูน้องโอ้ เขาก็ทนอยู่เอาเรื่องไม่ธรรมดาครับสับศอกซ้ายมาจับจับมาเสียบเข่าขวาอีกทีครับสับศอกซ้ายอีกทีครับโอ้ดูโดนเยอะครับแต่แกไม่ยุบไม่ย่นครับ ก็ตั้งรับไปเรื่อยครับแต่นั่นของ ซัมเบอร์ครับนักชกจากฮังการีรายนี้ครับ น้ำอดน้ำทนดีครับโดนเยอะครับแข้งขวาครับโอ้โหเตะนี่สะดุ้งเลยครับ ขยับขยับจดจดจ้องจ้องห่วงแข้งขวาไม่โดนครับ เพชรวิชัยกระโดดเข่าลอยก็ไม่ถืออีกคือเก่าครับ พยายามจะใช้ไม่ไม่ไม่ไทยทุกรูปแบบครับทางด้านของเพชรวิชัยครับ ขณะที่นักชกจากฮังการีนี่แก ก็ เนี่ยตั้งรับจนวินาทีสุดท้ายครับ คะแนนนี่ก็เอกฉันท์สามเสียงครับเป็นเพชรวิชัยครับนักชกจากนครศรีธรรมราชชนะคะแนนไปนะครับ มาต่อที่คู่ที่สี่ของรายการจบโคตรไวครับฤทธิเทวดาเพชรยินดีคาเดมี่ครับนักชกจากเมืองสร้างสุรินทร์ครับเจอกับกงยี่หังจากจีนครับพิกัดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดปอนด์ครับ จับตาดูจังหวะนี้ศอกซ้ายแล้วก็ไปเลยครับ นี่ฮะศอกเดียวไม่เหลียวแลกรรมการบอกจะพึ่งต่อยเลือดอาบปากหำไปหมอบังกรมาเท่าไปครับ ประมาณ แปดเก้า วิยกแรกเท่านั้นครับ หยุดไป หลายเดือนฮะทางด้านของฤทธิ์เทวดานี่กลับมาศอกเดียวครับเห็นผลเลยครับ โอ้ดูครับคมจริงๆครับเทวดาเดินดินกินส้มตำครับ นักชกจีนยังงงๆอยู่เกิดอีหยังขึ้นครับอาจารย์ครับ แค่แตกมาครับเอ้ยจึกศอกเขา โอ้เจ้าตัวนี้ยังงงๆครับขณะที่ฤทธิ์เทวดานี่เรียกได้ว่า เหงื่อบ่ท่านซึมครับพี่น้องครับดูภาพช้านี่ครับศอกซ้ายครับ แผงฤทธิ์ครับชนะ ที เค โอ ไปยกแรกครับประมาณ แปดเก้า วินาทีของยกแรกเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าย่างขึ้นเวทีครับเมื่อยก็ครับพี่น้องครับ ศอกเดียวจริงๆครับนี่ครับแล้วก็ศอกซ้ายนี่ด้วยครับทื่นเขาบริเวณ ระหว่างคิ้วด้านขวาครับ กำกาม โดนไปทีหนึ่งนี่เลือดมาครับอาการก็ ให้แพทย์สนามครับคือมาดูแล้วก็พอดูแผลแล้วมันแบบอยู่ในจุดที่อันตรายครับ ทางแพทย์สนามของเวทีราชดำเนินก็เลยไม่ อนุญาตให้ให้ทำการแข่งขันต่อไม่ชนะ ที เค โอ ไปในยกแรกประมาณ แปดเก้า วิเท่านั้นครับงานกรุบเลยฮะทางด้านของฤทธิ์เทวดาในไฟนี้ครับ ปิดท้ายที่คู่เอกของรายการครับเป็นคู่ซุปเปอร์ไฟท์ป้องกันแชมป์เวทีราชดำเนินรุ่นไลท์เวทครับ แสงมณีสุขได้ในเล่าจากขอนแก่นครับเจ้าของแชมป์ครับเจอกับฉลามพรัญชัยจากนครศรีธรรมราชพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ ฉลามนี่แชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับขยับขึ้นมาต่อยหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับเจอกับแสงมณีที่เป็นเจ้าของแชมป์อยู่ครับ แอบ ดูครับก็มีกระแสดราม่าอยู่เหมือนกันครับ เกี่ยวกับผลการแข่งขันคู่นี้ครับแฟนมวยดูแล้วครับคิดเห็นอย่างไรแบบไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้ครับ เรียกได้ว่าคะแนนนี่ไม่เอกฉันท์ครับสองต่อหนึ่งเสียงครับเดี๋ยวดูว่าภาพรวมๆนี่ แบบไหนครับ ยกหนึ่งแสงมณีชนะสองต่อหนึ่งเสียงครับพอยกสองนี่แสงมณีชนะสามเสียงพอมายกสามนี่ฮะ โดนศอกเข้าไปนี่หน้าเหมือนกับตาด้านซ้ายมีปัญหาครับท่านแสงมณีแต่แกก็เนี่ย ปักหลักแรกครับเรียกว่าหัวจิตหัวใจเกินร้อยครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับซอเอเพื่อนรักอย่าง เจ้าหนึ่งล้านเล็กครับเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมให้นะที่ค่ายจิตเมืองนนท์ครับทีมงานมากันเยอะครับวันนี้ฮะ คะแนนนี่ยกแรกอย่างที่บอกไปครับแสงมณีเนี่ยชนะสองต่อหนึ่งเสียงยกสองชนะสามเสียงพอมายกสามนี่เป็นฉลามชนะสามเสียงครับ นี่ฮะก็รูปเกมเนี่ยเบียดคู่ขี้ครับ แสงมณีก็โดนเยอะแต่แกก็ ประคับประคองตัวนี้เป็นลูกที่ช่วงยกสี่ครับ มาโดนเตะก้นกี่ทางนี่ไปเลยครับ โอ้บรรยากาศเสียงเชียร์ต่างๆแสงมณีก็เรียกว่าคงเส้นคงวาครับ แข้งซ้ายนำชัยครับ วางแข้งซ้ายครับ ขยันออกอาวุธนะฉลามในไฟนี้ครับแต่ว่าไป เครื่องร้อนช้าไปหน่อยนิดเดียวท่านเองครับ เนี่ยโอ้ดูครับพยายามที่จะเดินต่อยหมัดครับ แสงมณีจากขอนแก่นครับแข้งซ้ายหลังๆมากกับเตี้ยไม่ค่อยขึ้นครับโดนเยอะเหมือนกันครับทางด้านเจ้าบอลครับ ดูฮะ ความขยันมีครับแต่แสงมณีก็ใจอึดจริงๆครับนี่ครับ พอร่างกายดีแล้วโดนอาวุธก็อยู่ได้ครับโดนหมัดอีกแล้วครับ โดนหมัดอีกทีครับโอ้เนาะคือบ่เนาะบอลเอ้ยโอ้ดูครับ ถ้าเกิดมีสักยกหนึ่งนี่ก็ไม่แน่เหมือนกันครับแสงมณีนี่ก็เริ่มยุบแล้วเหมือนกันครับช่วงในท้ายครับ นี่ฮะฉลามเอาไปปลายก็อาวุธก็เริ่มเบาเหมือนกันครับนี่ช่วงนี้ก็ต้อง หน้าห้อนก็ต้องกอดไว้ก่อนละพี่น้องเอ้ย <laughs> ดูครับแสงมณีก็เรียกได้ว่าถอย ถอยยาวถอยยาวครับ ก็ เป็นไฟที่แฟนมวยหลายคนให้ความสนใจครับอย่างที่บอกไปฮะคิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปครับ เกี่ยวกับผลการแข่งขันของมวยคู่นี้นะฮะ นี่ครับแสงมณีก็คุมเกมแต่เริ่มจะมีช่วงไปปลายเนี่ยฉลามก็พยายามที่จะขย้ำมัน โอ้โห ระฆังมาสักก่อนครับ ก็ คะแนนนี่ สี่หก สี่เก้า สี่แปด สี่เจ็ด สี่แปด สี่เจ็ด นะครับสองต่อหนึ่งเสียงไม่เอกฉันท์ครับแล้วก็ เป็นด้านของเจ้าบอลแสงมณีครับ ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ครับพร้อมกับรับรางวัลพิเศษร่วม เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทไม่รวมค่าตัวนะฮะ ถ้าเกิดบวกรวมค่าตัวก็เฉียดเฉียดล้านแหละครับสำหรับ แสงมณีในไฟนี้นะฮะเรียกได้ว่าป๋าบอลได้เลยนะฮะสำหรับไฟนี้สำหรับแสงมณีครับ เงินรางวัลไม่ธรรมดานะครับทางด้านของฉลามก็ได้รางวัลดุเดือดไปด้วยฮะ สองแสนห้าหมื่น ครับ ก็เป็นผลการแข่งขันศึก ทางด้านของ RWS ครับวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ช่วงท้ายขอบคุณทุกการรับชมครับแฟนๆครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ต รายงานผลนะครับผิดพลาดปราจาใดวาจาใดไม่สุภาพกราบขอไปล่วงหน้าด้วยก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ